ครับสวัสดีครับผมก้องภพนวลสืบเผ่าครับวันนี้เราก็มาเดินแบบในงาน 117 ปีการรถไฟนะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมขบวนการทั้งหมด 5 คนครับดูจาก ชุดกันแล้วก็ ขอเริ่มจากที่ดร.ขวัญกันครับรู้สึกยังไงครับกับชุดนี้ครับ
ครับขวัญครับฝ่ายการช่างโยธาครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเมื่อคืนกว่าจะหลับนะครับก็6 ทุ่มนะครับ รู้สึกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่ทำงานมานะครับ12 ปีนะครับจะเป็นการ เดินแบบครั้งแรกก็มีทีมงานนะครับวิศวกรทั้งฝ่ายโยธาฝ่ายการช่างกลนะครับ ก็ เราเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับดูจากสีหน้าของแต่ละคนก็มีความมั่นใจพร้อมเต็มที่ครับ
อ้าวครับบิ๊กนะครับฝ่ายการช่างกลนะครับ ถามว่ารู้สึกไงนะครับเมื่อคืนตื่นเต้นครับตอนนี้รู้สึกหนักนะครับไม่หนักชุดครับหนักใจครับ <laughs> เห็นชุดแล้วหนักใจครับ ครับว่านี่ที่ใส่นี่ไม่ได้เท่นะครับอายครับจะได้ไม่ต้องเห็นใครนะครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับไม่เคยใส่นะครับชุดอย่างนี้นะครับ ไม่พูดมากครับอายครับ
สวัสดีครับเอกครับจากฝ่ายช่างโยธาครับ ในส่วนตัวเรื่องตื่นเต้นนี่เมื่อเช้านี้ทำใจมาแล้วพกความมั่นใจมาเต็มร้อย เดินอย่างมั่นใจ พอใส่ชุดแล้ว นี่ ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อยเนี่ย
นะครับไปโดนอะไรแท้มาครับ
ตอนแรกก็มีรูนิดเดียวครับ
อ๋อครับ
พอเจ๊เห็นว่ามันเฮ้ยมันขาดนิดนึงเอาใหม่ดีกว่าเอาทั้งตัวเลยละกัน
เขาต้อง
หลังก็มีหลังก็มี
เห็นอะไรในตัวพี่นะทำอย่างเงี้ย
พี่เป็นลูกรักลูกรัก
ลูกรักนะ
ตอนนี้ความมั่นใจลงไปเหลืออยู่ตาตุ่มแล้วครับ
ครับ
แต่ก็สู้ครับทำให้ดีที่สุดครับ
ป๊อกหน่อยป๊อกหน่อยนี่ป๊อกหน่อยป๊อกหน่อย
เชิญคุณป๊อกต่อครับ
ขอป้องกันครับ
ป๊อกหน่อยป๊อกหน่อย
ครับผมป๊อกนะครับอยู่ฝ่ายการช่างกลนะครับ ก็ มีสิ่งเดียวที่ผมอยากจะพูดก็คือ ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานที่ช่วยจัดชุดดีๆ ให้กับพวกผมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมาก
ครับ
ซึ้งใจครับ
ผมสุดท้ายครับผมชื่อก้องครับฝ่ายการช่างกลครับ ก็คอนเซปต์ตาม KFC ครับชีวิตจะได้ครบรสครับเนี่ยเต็มเลยครับเนี่ยโดยเฉพาะของผมเนี่ยโห
หนัก น่าจะไม่ต่ำกว่า5 โล
หนักมากครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นทองจะดีมาก
ครับใช่ครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินแบบในครั้งนี้ครับก็ 117 ปีที่เรา ต่อตั้งกันมาการรถไฟก็ยังไม่เคยมีงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็ ยินดีครับถ้าโอกาสหน้าได้เดินแบบอีกก็เดินได้ครับ แต่ขอเปลี่ยนเป็นคอนเซปต์อื่นแล้วกันโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Summer loving had me a blast.
Summer loving happened so fast.
I met a girl crazy for me.
Met a boy, cute as can be.
Summer days drifting away
To all those summer nights.
Tell me more, tell me more. Did you get very far?
Tell me more, tell me more. Like, does he have a car?
The Railway Boys
She swam by me, she got a
คุณก้อง ก้องภพโนนสืบเผ่า วิศวกร 6 ศูนย์รถจักร โรงงานมักกะสัน ฝ่ายการช่างกล
He showed off, splashing around.
Summer sun, something's begun, but oh, the summer nights.
Tell me more, tell me more. Was it love at first sight?
Tell me more, tell me more. Did she put up a fight? Took her bowling in the arcade.
We went strolling, drank lemonade.
We made out under the dock.
คุณป๊อก สาโรธสรินอองวง วิศวกร 6 ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
Oh, the summer nights. Tell me more, tell me more. But you don't gotta brag.
Tell me more, tell me more.
'Cause he sounds like a drag.
He got friendly, holding my hand.
While she got friendly down in the sand.
He was sweet, just turned 18.
Well, she was good, you know what I mean. Summer heat,
Boy and girl meet, but oh, the summer nights. Tell me more, tell me more. How much dough did he spend?
Tell me more, tell me more. Could she get me
คุณบิ๊ก วรพงษ์เฉลิมวัฒนานนท์ วิศวกรระดับ 6 สังกัดศูนย์ซ่อมรถจากบางซื่อ ฝ่ายการช่างกล
I met a girl crazy for me.
Met a boy, cute as can be.
Summer days drifting away
To all those summer nights.
Tell me more, tell me more. Did you get very far?
Tell me more, Like, does he have a car?
She swam by me, she got a cramp.
He ran by me, got my suit damp.
I saved her life, she nearly drowned.
He showed off, splashing around.
Summer sun, something's begun, but oh, the summer nights.
Tell me more, tell me more. Was it love at first sight?
คุณเอก ฉัตรเทพ อินทมาศวิศวกรงานตรวจสอบด้านเทคนิคทางถาวร
Took her bowling in the arcade.
We went strolling, drank lemonade.
We made out under the dock.
We stayed out till 10 o'clock.
Summer fling
Don't mean a thing, but
oh, those summer nights.
Tell me more, tell me more.
But you don't gotta brag.
Tell me more, tell me more.
'Cause he sounds like a drag.
He got friendly, holding my hand.
While she got friendly down in the sand.
He was sweet, just turned 18.
Well, she was good.
ดร.ขวัญ อรรถพลเก่าประเสริฐ หัวหน้ากองวิศวกรกำกับการกองทางถาวร ฝ่ายการช่างโยธา
Tell me more, tell me more. But you don't gotta brag.
'Cause he sounds like a drag.
He got friendly, holding my hand.
While she got friendly down in the sand.
He was sweet, just turned 18.
Well, she was good, you know what I mean. Summer heat,
Boy and girl meet, but on the summer nights.
Tell me more, tell me more. But you don't gotta brag.
Tell me more, tell me more.
'Cause he sounds like a drag.